นี่คือเราจะทำน้ำมันหอยนะคะทำซอสน้ำมันหอย ซอสสารพัดนึก <laughs> เวลาผัดเวลาต้มนู่นนี่นั่นอะไรก็ใส่เหยาะเหยาะลงไปเนาะแทนน้ำมันหอย <coughs> อันนี้ก็จะเป็น ซอสฝาเขียวนี่ ซอสภูเขาทองฝาเขียวแล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรซอสแม็กกี้ แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสรสดีนี่รสดี รสดีน้ำตาลทรายแล้วก็ผงนัวผงนัวซึ่งหมดแล้วนะจ๊ะเราไม่ได้ใส่ ใคร ชอบก็ใส่ลงไปเด้อ ผงนัวหมดขาด <laughs> ขาดได้ยังไงปกติไม่เคยขาดบ้านนะผงอันนี้ก็แป้งเท้านะจ๊ะแป้งเท้าละลายน้ำนะคะแป้งเท้ายายม่อม หรือว่าจะใช้แป้งมันแป้งข้าวโพดก็ได้เด้อ แต่เราจะใช้แป้งเท้ายายม่อมนะจ๊ะมันจะได้ไม่ต้องคืนตัวเด้อ อันนี้คือเราจะทำ ซอสผัดน้ำมันหอย ทำกินเองนะจ๊ะ อันนี้รสชาติรสชาติแล้วก็ปริมาณตามต้องการเลยนะจ๊ะชอบแบบไหน ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเลย ไม่มีสูตรตายตัว ชอบใครชอบมันเด้อ อันนี้เราใส่น้ำมันพืชไปด้วยนะคะลืม เราจะใส่น้ำมันพืชไปด้วย หรือว่าใครจะเจียวกระเทียมลงไปด้วยก็ได้เด้อ ตามชอบ อันนี้เราไม่เจียวกระเทียมนะจ๊ะแต่ว่าเราใส่น้ำมันพืชลงไป นี่ เราก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งก่อน ชิมรสชาติตามต้องการแล้วเราก็ใส่แป้งลงไป ใส่แป้งลงไปความเหนืดก็ตามชอบเลยเราก็จะใส่แป้งลงไป นิดหน่อยก่อน แล้วก็จะกวน กวนดูความหนืดความเหนียว ประมาณไหน ใส่ ความหนืดเราก็จะเอาแค่นี้พอนะจ๊ะ พอเย็นตัวเขาก็จะหนืดขึ้นอีกหน่อยนึง ก็จะอารมณ์เหมือนน้ำมันหอย จะหนืดหนืดประประมาณอารมณ์น้ำมันหอยอ่ะเออ พอเขาเย็นเขาก็จะหนืด เอาประมาณนี้พอ นี่อันนี้คือน้ำมันหอย homemade นะจ๊ะ น้ำมันหอย homemade ของเรา เสร็จเรียบร้อยรอให้เย็นแล้วก็ ใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้เลย เวลาจะผัดแล้วก็ใส่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้ นี่หนึ่งช้อนโต๊ะหรือหนึ่งช้อนครึ่งก็ตามปริมาณเลย ใครจะปรุงเพิ่มอะไรก็ได้นะจ๊ะ อันนี้คือเป็นเบส เบสซอส